สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยในรอบนี้ก็จะกลับมาพยากรณ์ดวงชะตาต้อนรับวันวาเลนไทน์แล้วนะคะระหว่างวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ของชาวลัคนาราศีมีนหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคมจนถึงวันที่ 12 เมษายนแต่หากท่านผูกดวงวางลัคนาตามเวลาเกิดระบบโหราศาสตร์ไทยแล้วได้ลัคนาสถิตราศีมีนนี้คำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้นะคะจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีนนั้นคือดาวพระพฤหัสบดียังโคจรทับจุดเกิดของท่านเองที่ภพตนุแปลว่าตัวท่านได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งคือเกษตราธิบดีด้วยประกอบกับดาวพระเสาร์เองก็เป็นดาวที่เกี่ยวกับความสำเร็จและลาภผลด้วยก็ได้โคจรอยู่ในภพลาภะอยู่ในบ้านของตัวเองแบบนี้ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอีกดวงหนึ่งด้วยนะคะโดยโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ได้คู่ธาตุไฟส่งผลให้ช่วงนี้สภาวะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนนั้นยังคงดีอยู่แม้มีอุปสรรคปัญหาท่านก็จะจัดการแก้ไขได้และยังคงมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือเกื้อกูลท่านดีแต่ทางที่ดีแล้วไม่ว่าจะทำอะไรขอให้ชาวลัคนาราศีมีนเองทำเองลงมือทำเองจะดีกว่าไปพึ่งพาคนอื่นแม้จะเหนื่อยยากเพียงไรก็ตามแต่จะมีความสำเร็จตามมาแน่นอนและในช่วงนี้เองชาวลัคนาราศีมีนจะมุ่งมั่นกับเรื่องของการงานมากเป็นพิเศษบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้พบปะพบเจอญาติผู้ใหญ่หรือบุคคลที่ท่านเคารพนับถือหรือผู้ใหญ่อาจจะยื่นข้อเสนอดีๆมาให้กับท่านด้วยและการที่ดาวพระศุกร์นั้นโคจรอยู่ในภพวินาศได้ตำแหน่งอุจจาวิราชส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมีนอาจจะมีเกณฑ์เดินทางบ่อยหรือชีพจรลงเท้าหรือมีเหตุการณ์เดินทางแบบกระทันหันโดยที่ไม่ได้วางแผนไว้หรือบางทีท่านใดที่หารายได้จากการที่ต้องมีการเดินทางอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ถือว่าถูกโฉลกกับท่านเลยท่านใดที่มีอาชีพซื้อมาขายไปทำการค้าการขายต่างถิ่นต่างแดนตัวแทนนายหน้าหรือการไปประสานงานหรือการเป็นตัวแทนบริษัทตัวแทนผู้ใหญ่ระยะนี้ท่านเองอาจจะเดินทางบ่อยด้วยนะคะแต่ก็ต้องระวัง อาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นระหว่างเดินทางหรือมีเหตุจุกจิกทำให้การเดินทางอาจจะมีอุปสรรคบ้างหรือที่ต้องระวังเลยนะคะอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายที่เกิดจากการเดินทางเกิดขึ้นเช่นโควิดภูมิแพ้เป็นต้นแต่บางท่านนะคะเดินทางแล้วอาจจะได้ไปเจอเพื่อนต่างเพศต่างวัยเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนท่านเป็นอย่างดีด้วยในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ดาวพระพุธจะโคจรเข้าภพลาภะโดยโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ได้คู่เจรจาคู่ไหวพริบด้วยและโคจรร่วมกับดาวพระเสาร์ได้คู่สมพลทำให้ระยะนี้เองท่านจะมีลาภผลจากการพูดการเจรจาหรือมีโชคจากที่อยู่อาศัยหรือเพศตรงข้ามด้วยในมุมกลับกันท่านเองก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการพูดการสื่อสารอาจเกิดการเข้าใจผิดได้บางท่านระยะนี้อาจอยู่ในช่วงของการเซ็นสัญญาเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยหรือจะทำเรื่องเกี่ยวกับการกู้หนี้ยืมสินไฟแนนซ์หรือขอวงเงินขอสินเชื่อหรือทำเกี่ยวกับบัตรเครดิตเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ทำได้จะได้รับการอนุมัติเกิดขึ้นทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวพระอังคารนั่นเองยังโคจรอยู่ในภพสหัชชะโดยดาวพระอังคารนั้นโคจรได้ตำแหน่งประคืออ่อนกำลังอยู่แต่ด้วยการที่ได้ตำแหน่งราชาโชคควบอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะทำให้เรื่องของการเงินการหารายได้ยังคงมีหนทางที่จะได้มาอยู่เรียกว่าไม่ขาดทุนยังคงมีกำไรอยู่นะคะโดยรายได้ที่เข้ามาในช่วงนี้จะเข้ามาจากการติดต่อประสานงานหรือรับงานคนอื่นมาทำหรือรายได้เข้ามาเป็นช่วงๆเป็นจ็อบๆจากงานพิเศษก็ได้หรืองานที่คนอื่นแนะนำเข้ามาให้ท่านทำด้วยหรือท่านใดที่เดินทางบ่อยหรือมีอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของตัวแทนนายหน้าอย่างที่อาจารย์บอกการค้าการขายแบบที่ต้องมีการเคลื่อนที่มีการส่งของหรือค้าขายต่างถิ่นต่างแดนหรือลูกค้าอยู่ทางไกลหรือออนไลน์พวกนี้จะทำให้ท่านคงมีรายได้มียอดขายดีอยู่ด้วยนะคะแต่ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะสายอาชีพใดก็ตามแม้รายได้ในช่วงนี้ยังคงไม่สะดุดก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนควรจะเก็บออมหรือวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายให้ดีเพราะอาจจะมีเรื่องเสียเงินได้ ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าภพวินาศได้ตำแหน่งประโดยโคจรร่วมกับดาวพระศุกร์ได้คู่สมพลทำให้ระยะนี้เองท่านต้องระวังการตกเป็นหนี้แทนคนอื่นหรือต้องคอยแก้ไขปัญหาหนี้สินของคนอื่นที่ท่านไม่ได้สร้างเลยนะคะเพราะฉะนั้นระยะนี้จะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเงินท่านต้องรอบคอบบางท่านก็ถูกขัดลาภนะคะและการที่มีดาวพระมฤตยูโคจรร่วมกับดาวพระราหูเขย่าภพการเงินของท่านแบบนี้ระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงไว้บ้างหรือใช้เงินไปตามอารมณ์ความต้องการของตัวเองมากจนเกินไปหรือใจใหญ่กล้าเสี่ยงกล้าลงทุนแบบนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีนะคะแต่ในด้านดีนะคะบางท่านได้ลาภผลมาจากเรื่องของที่ดินอสังหายวดยานพาหนะด้วยหรือได้รับการส่งเสริมเกื้อกูลสนับสนุนจากลูกค้าทำให้ท่านมียอดขายที่ดีเกิดขึ้นปิดการขายได้ทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ดาวการงานของชาวลัคนาราศีมีนคือดาวพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเดียวกับตัวท่านเองแบบนี้นะคะโคจรเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีทับจุดเกิดของท่านอยู่ทำให้ท่านเองต้องรับผิดชอบงานหลายอย่างหลายหน้าที่แต่ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรขอให้ท่านทำเองจะดีที่สุดอย่าเพิ่งไปหวังพึ่งใครด้วยนะคะระยะนี้อาจจะมีงานที่ต้องทำร่วมกับคนอื่นบ้างและต้องระวังในเรื่องของการสื่อสารอาจเกิดการเข้าใจผิดกันได้โดยเฉพาะกับเพื่อนหรือคนในสังคมแวดวงงานของท่านด้วยและระวังจะมีการขัดแย้งกันด้วยเรื่องของผลประโยชน์โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานมีหุ้นส่วนหรือการลงทุนร่วมกันเนี่ยระวังจะมีปัญหาขัดแย้งกันหรืองานที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะเจอการเอารัดเอาเปรียบเกิดขึ้นอยู่บ้างนะคะทางด้านความรักคนโสดท่านมีเกณฑ์เจอคนถูกใจจากการเดินทางแล้วเจอกันหรือเป็นการคบกันแบบยังไม่เปิดตัวให้ใครรับรู้ด้วยทางด้านคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วยังคงเกื้อกูลเกื้อหนุนกันค่อนข้างดีมีเกณฑ์ได้ของถูกใจจากคนรักคู่ครองของท่านด้วยหรือคู่ครองอาจจะนำโชคนำลาภมาให้ท่านด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นความรักที่ดีต้อนรับวันวาเลนไทน์ของชาวลัคนาราศีมีนเลยและอาจารย์ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระมฤตยูที่โคจรทับจุดเกิดดวงเมืองของเราอยู่นะคะและจะอยู่แบบนี้ไปจนถึงวันที่ 8 มีนาปี 66 และการรับมือกับดาวพระราหูนะคะที่โคจรทับจุดเกิดดวงเมืองของเราอยู่และจะอยู่แบบนี้ไปจนถึงกลางเดือนตุลาปี 66 นี้หากชาวลัคนาราศีมีนท่านใด อยากจะไปรับมือกับดาวสองดวงนี้ที่โคจรเขย่าอยู่ในภพการเงินของท่าน ท่านสามารถเข้าไปกดติดตามรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะมาวางแผนดวงชะตาเป็นไลน์ส่วนตัวกับอาจารย์ ก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกัน และอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการกดติดตาม ขอบคุณทุกพลังงานบวก คอมเมนต์กำลังใจดีๆที่ให้กันเสมอมาด้วยนะคะ ก็ขอให้อยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะ หากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ